ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Thai Playstore รีวิวแอปเด็ดๆเกมโดนๆนะคะ วันนี้เรามารีวิวแอปนี้เลยเกม Soccer Kicks สำหรับคอกีฬาสปอร์ตโดยเฉพาะ เหมือนเดิมค่ะ ดาวน์โหลดได้ที่ playstore.com นะคะ search คำว่า Soccer Kick หรือว่าสปอร์ตก็ได้จะเจอเกมนี้ ลักษณะเกมก็จะเป็นการยิงลูกโทษ เดี๋ยวเรามาดูกัน เข้ามาในเกมนะคะ ก็จะมีหมวดเกมให้เลือก Target ก็คือทำตามเป้า ก็คือทำตามด่านไปเรื่อยๆ ทัวร์นาเมนต์ก็จะมีเป็นการแข่งขันต่างๆนะคะ Time ก็จะเป็นการกำหนดเวลานะคะ ส่วน To Play ก็เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ในเครื่องเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Target กันสำหรับ Target เขาจะเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ก็จะมีการสอนวิธีการเล่นเกมอยู่สำหรับภาพค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ จะเป็นในแนว3มิติ วิธีการเล่นเขาก็จะบอกอยู่ว่าให้เล่นยังไง เดี๋ยวเอานี้ลากนี้เลย เราสามารถปรับทิศทางได้นะคะ หลังจากที่ลากยิงเรียบร้อยแล้วก็จะมีเป้าให้ด้วยนะคะ ถ้าเรายิงถึงเป้าก็จะเป็นผ่านในส่วนของด่านนี้ได้สำหรับ To Play นะคะ To Play เราก็จะมีพอยให้ว่าทำถึงได้เท่าไหร่นะคะสำหรับ To Play ก็จะแยกเป็น Player 1 และ Player 2 นะคะ เราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ Player 1 นะคะ ส่วน Player 2 เราก็เล่นกับเพื่อนได้นะคะ โดยแข่งกัน เกมค่อนข้างเล่นง่ายนะคะ เพียงแค่ปรับทิศทางให้ลูกบอลนะคะ เข้าในส่วนของโกลแล้วก็เป้าสำหรับกำหนดเวลาก็จะมีบอกเป็นเวลาว่าสกอร์ของคุณในเวลาที่กำหนดเนี่ย 60 นาทีเนี่ยเท่าไหร่สกอร์จะขึ้นก็ต่อเมื่อตรงเป้าที่กำหนดเท่านั้นนะคะเรามารีวิวพอสำหรับ Soccer Kick เนี่ยนะคะ จะรองรับได้ตั้งแต่ Android 2.1 ขึ้นไป ที่สำคัญดาวน์โหลดฟรีด้วย ถ้ายังไงสนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะคะสำหรับวันนี้ thaiplaystore.com ขอรีวิว Soccer Kick เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามกันใหม่ในแอปหน้าว่าเราจะรีวิวแอปอะไรใน playstore.com นะคะ สวัสดีค่ะ